ดราก้อนเวิลด์
เบาเสียงหน่อย
ดราก้อนเวิลด์
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ต้องดูการ์ดในมือ
บัดดี้นี่ครับบัดดี้เขา นี่ครับบัดดี้เขา
โจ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 
อืม
ครับเรือใหม่มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว
จ่ายนิ่งๆเหนียม
ครับแอนด์รอ
น้องเป็นคน ไม่นิ่ง
พ่อ
คออะไรก็เออเหลือหกเลยใจมึงเกตด้วย
นี่ครับกินข้อสี่ครับ
เกตดิ ดอ
เหลือหก
อย่างนี้ต้องเอาคืน
นั่นแรกเหลือหก
ชาร์จแอนด์ดอ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
อ้ว อ๋อ
ผมแพ้พวกแน่
เซตการ์ด กระบวนลบสายฟ้า
แพ้ ยังไงก็แพ้แพ้แพ้ แพ้ฐานเดียว
คอเลนคอดราก้อน คอซอสเลเปียดราก้อน
ไม่ใช่
ไล่ดากอนนิแคช เอากิน เหลือ8 7
ไม่เหลือเจ็ด
โอ้โห
โอ้ยเหลือ
เขาไล่โลกแห่งมังกรเขียวมาครับ
เหลือเก้า ดอก ชัด
เดี๋ยว เราจะสอบไม่ได้หมดลืมชิบหาย
ตึนตึตึนตึนตึน
ฝ่ายกระผมเหลือ 6ฝ่ายมันเหลือ9 ต้องเก็บมันให้ได้
ก็ อินเฟอร์ โน อาร์เมอร์ดราก้อนจ่ายสองเกต
อย่าต้องเปิดอย่าให้ต้องเปิดสุดโกง
โอ้นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยอย่าเล่นโกง
เนี่ยพี่จะเลือกดิ
อะไรผมไม่ได้เลือก
เรื่องอะไรมันมีโล่ไอ้นี่อยู่เวทมนต์อะ
นี่มันอยู่อย่างเงี้ย
ไม้พี่สลับพี่เอาให้ปะล่ะ
เออเอาดิ
นี่ครับนี่ครับ กินข้อสามครับ ตัวนี้ครับ
แล้วใส่ดำก็ไม่ไป
กากมากนะครับ
โอ้อย่างนี้ผมก็ไว้ได้ ผมสับเด็กใหม่รอบนึง
นี่ขบวนท่ารับใคร ไม่ใช่
วนห้าครับสายฟ้า
โอ้ยแพ้แน่นอนเลย
อะไร
พี่อะ
อะไรตรงกลาง
ก็ใช่ไง พี่เลยพี่ก็ต้องเหลือ3
สนุกมากเลยผมชอบเล่นเนี่ย
ดอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันยังไม่จบแค่นั้น
นี่ครับ คนนี้ อุตส่าห์เขาจะชนะ
ได้ดราก้อนเฟรมทำลายตัวนั้น
ต้องจบอยู่ดี
เนี่ย
ดอ
เหลือสามเลยเหรอ
แล้วก็โรเหมือนกันครับนี่ดำครับ
แพ้
นี่แจ็คครับ นี่แจ็คครับ
พี่ไม่เหลือ9เลยว่ะ
แต่คนจะเห็นกันแล้วครับ
ชาร์จไปไหนดีวะ
ดำจิ๋วกับดำกับแจ็คจิ๋วนะครับแจ็คจิ๋วยังไม่ออกครับ
แจ็คจิ๋วยัง
เฮ้ย
ชาร์จไปนี้กัน
เอ้ยเอซีอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไม่เจอครับ
ต้องรอหนึ่งครับถึงจะเจอครับ
เยี่ยม แล้วตอนเนี้ย
จ่าย1เกตด้วย
สบายแล้ว
เจน
สวมใส่
คอลิตี้
เกต
ใหญ่
เขา
มาสุริยันสันชัยอิมแพค
นั่นครับนี่
บอดี้คอเหลือ4
โชคมากครับนี่ครับโชคมาก โอ้โห นี่การ์ดที่ตำนานมากนะครับ
5,000 5,000 กับ 7,000 ครับ
คออันมือสายฟ้า
ไม่มีใครสู้กับกาโอได้ครับ
ถอดโซ่
ก็ที่แอทแทกดีครับ
ถ้าเขาเรียนให้ได้
ข้อถอดโซ่ครับ
กับ ถ้าทำลิงก์แรกกับมาเซียน
มันไม่มีโซกาด
ฮะ
ใช้แบบครับ
ไม่มีโซกาด
หูป่านเนี่ยตัวเอฟซีก็ตายไปเลยครับ
เดี๋ยวนุ่มเองไม่ต้องพูดหรอกนะ
6,000 บวกกับ 5,000 เท่าไหร่วะ
ชิบหายแล้วมันเรียนแบบ
โจมตีนี่ครับดันสูสีกันมากครับ ตัดคลิปได้ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รับแอนรอ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ต้องรู้ไหมแฮม
นี่ครับนี่ครับ กี่เกตวะพี่วะสี่เกต
ตื้อปิดไฟ
แค่ถอดโซ่หนึ่งใบ
เอาโซ่ออกแล้วก็โจมตีไม่ได้
ก็ติดไปทางโซ่
ดอชาร์จแอนดอ
น่าติดเนาะ
สลับใบชาร์จใช่แบบนี้ป่ะไม่ใช่ ไม่ใช่
หลังสุดไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ในกองการ์ดในตอนนั้นจ่ายหนึ่งเกตไป ใช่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  เอาคืนมาแล้วก็หนึ่งใบ
พี่บุ๊กเหลือสี่เหรอ
ครับ
ครับ
ดอชาร์จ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 แอนดอ
เอาเสียงกับดำ
ทิ้งไว้ตรงไหน ใช่ได้
ดูครับ
โอ้
แจ็คกากมากครับ
อะไรก็ยังไม่ได้วันนี้คอย
นั่นก็คือ บัดดี้ของคนนั้นเอง แต่ไม่ดี
แชมป์อยู่นิ่งๆหน่อยดิ
บัดดี้ผมเป็นนางฟ้า คุณครับคุณครับคุณเพียงครับคุณเป็นตัวอะไรเหรอครับ
ยังคงครับ
เอาละ
โอเคเพียงไม่ต้องเป็นตัวอะไรเลยนะเพียงไม่ต้องเป็นสัญญาตัวอะไรนะ
ทิ้งตัวนี้แล้วจ่าย
เพียงบอกไม่เป็นตัวอะไรเลย
แล้วคอตัวนี้ จ่ายหนึ่งเกตเพิ่มพลังให้6ให้3,000ถึง6,000ตัวนี้ไป ไอ้เหี้ยงเดี๋ยว9 7 6 9 8 7 6 6แล้วครับเด
โอ้เหมือนแจ็คเลยครับ
รอ
นูบ ปกป้องดำสุดชีวิต
ทับอันรอ
อาจเพราะชีวิตจะหาไม่เกี่ยวกัน
รอ ก็
ชิบหายพานาโซนิกด้วย
จันที
โอ๊ก
แล้วแต่
ตึ๊ง ตึ๊กไป
มันหนึ่งไหมยังไม่พอแค่นั้น3,000จนตัว
เนี่ยดอ
เอ้ยยังไม่จบแค่นั้น
ก็ต้องจบก็ช้าดอ
แล้วก็เฟรมถอดโซ่หนึ่งใบ
ถอดโซ่หนึ่งใบ ไม่คิดนะ
เดี๋ยว
มีมอนเตอร์เดี๋ยวดีให้ใช้มั้งเนี่ย
โอ้ยเหลือหก
เพียงเหลือหก ทิ้งตัวทิ้งดับไปจ่ายเกตคอเฮาเบิร์ดไล่การ์ดนี้จ่ายสองเกตพอป่ะ
ไล่ทำไมทำไมมันต้นอยู่ในช่องกลาง
เออว่ะ เพียงเหลือหกเอ้ยเหลือสี่ จบมันในเกมนี้
โอ้โหเนี่ยครับ
การ์ดแลตำนานมั้ง
นี่ครับ
ไม่แลหรอก
การ์ดอะไรครับ
ไม่แรงเอายิ่งสแลกกันยังชวนแรงกว่า
นะครับมันมีการแลก
จบคลิปไปแล้วนะครับกดแล้ว
ไหนครับไหนครับ
นี่การแลไปแล้วครับนี่ครับ
ก็พี่มันถ่ายใหม่อ่ะ
แจ็ คไนท์โกลิเตอร์นะครับ
ไม่แชมป์สต็อปไว้
โอ้
เฮ้ยหยุด